ต้องบอกเลยว่าหากันให้ควักเต็ม TikTok ไปหมดนะครับผมกับแก้วลาย ohana เพราะว่า ohana กับ Tao Bin เนี่ยมา X กัน มีเมนูอะไรบ้าง ถามจริงๆถามตรงๆ ตอบตรงๆ ตอบจริงๆ ไม่อย่ามาเสใส
เฮ้ยคลิปสั้น
ของผมเป็นเมนูสดชื่นเป็นสีฮนุยซ่า
ว้าว
สีฮนุยรสชาติเป็นไงบอกได้ไหม
ออกทะเลทะเลหน่อย
เค็มๆอ่ะเค็มๆเค็ม
ไม่ใช่เปรี้ยวหวานๆซ่า
ของผมเป็นเมนูสุขภาพ เป็นชาเขียวกับน้ำผึ้ง
ก็ทั่วไปแหละ
ไม่ได้แตกต่างอะไร
เฮ้ยชาเขียวกับมะพร้าวไอ้เหี้ย
ของผมนี่เป็นตาหยีปากจูนะครับผม
เฮ้ย
เซ็ตว่า10ล้อ starter pack
ตัวตื่นเหรอตัวตื่นตัวนี้
ตัวตื่น
กำลังมากลมกล่อมของผมดีกว่าที่โหลแต่สดชื่นที่โหลก็บ๊วยแหละ
ไม่มีคนซื้อของกูนี่ความนัวเลยโชก้าชาโก้ชาไทยผสมโกโก้สุดเข้มข้นมารวมกันโอ้โหนัวอร่อย
นี่ไงถืออ้วนอย่างงี้ไง
ก็มันอร่อยไง
ของผมสุรดิวดิวทั้งสวน ก็คือผลไม้รวมดิวออกมาทั้งสวนรสชาติเปรี้ยวหอมสดชื่นครับผม
แล้วมันต้องยืนเป็นเด็กญี่ปุ่นแบบดูการ์ตูน
บิ๊ก
เป็นบิกกี้ dip มะพร้าว แล้วก็ใส่คาราเมลเข้าไป ใส่นมเข้าไป ใส่น้ำแข็งเข้าไป อร่อยเลยทีเนี้ย
ง่ายๆคือโอฮาน่านะครับผม X Tao Bin มีทั้งหมด7เมนูของพวกเรานะครับผมไม่ต้องจำชื่อเมนูพวกเราไปดูหน้าตู้เห็นหน้าพวกเราได้เลยผมและมี2เมนูเป็นเมนูรวมของพวกเรา แล้วก็เมนูของไอ้โป่งใสสำหรับคนใจถึงนะใครที่ว่าใจถึงก็ลองกดดื่มดูแล้วกันนะครับผมและการที่โอฮาน่ากับ Tao Bin มา X กันเนี่ยบอกไว้เลยว่าไม่ได้มาเล่นๆมีกิจกรรมนะครับผมในสมาชิกไลน์เข้าไลน์ไปก็ไปสมัครสมาชิกแล้วก็ไปเล่นกิจกรรมกับเขาได้ส่วนลดนะครับผมตั้งแต่ลด 25% ลด 50% ลด 10 บาท หรือเอาไปฟรีๆได้เลยนะครับเอาไปฟรีๆได้เลยนะครับผมตั้งแต่วันที่1ถึง30 กันยายนนี้นะจ๊ะ
สำหรับสมาชิกไลน์นะครับผมเพื่อร่วมกิจกรรมเนี่ยไปที่ไลน์แอด Tao Bin ได้เลย
ง่ายๆเลยกด add แล้วกด Tao Bin
ใช่ครับ
ไปกดกันเยอะๆนะครับผมเพราะว่าผมเห็นใน TikTok กับคนไปตามล่าหา
เยอะมากเยอะมาก
ขนาดตู้เราเองยังไม่มีแก้วเราเลย
ยังไม่มี
รอก่อนต้องรอก่อนเดี๋ยวเขากำลัง add เข้าไป
กำลังกระจายทั่วประเทศอยู่
ประเทศอะ3,000 กว่าตู้อะ
นี่มันมีเสียงของพวกเราอยู่ด้วยครบทุกคนเลยแรนดอมกันนะของแต่ละคน
ต้องลุ้นนะบางทีว่าจะได้เสียงอูเสียงป้องเสียงอะไรก็ว่ากันไป
ไปเรื่อย
ใช่
สวัสดีครับผม นี่คือ Tao Bin
รับเครื่องดื่มอะไรดีครับ
เลือกระดับความหวานได้เลยจ้า
ดึงแก้วออกตรงๆนะจ๊ะ เดี๋ยวมันจะหกจ้า
ก็อย่าปรากฏกันเยอะแล้วกันนะครับผมสงสารคนที่อยู่ในตู้นะครับ
ไม่มีเขาเป็นเครื่องจักร
ไม่มีคนเชื่ออยู่จริงเพราะว่ามีคนอยู่ข้างใน
ดิวเชื่อดิวเชื่อ
ไอ้ดิวหยอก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 
เขาไม่ได้พูดหยอกกับวันนั้นน่ะแม่งเอ้ย